สวัสดีครับ ผมนาย Suppachai SOMSAKul รหัสนิสิตหกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสามห้าหนึ่งครับ วันนี้จะทำการส่งการบ้านครั้งที่ เจ็ด ข้อแรกให้ออกแบบฮาร์ดแวร์โดยใช้ ซี พี ยู ของ เอ วี อาร์ ต่อแบบ Memory Map ออกไปตัวของ External โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ครับ คือมี ROM แปด เค สิบหก เค มี RAM แปด เค มี แอล อี ดี แปด ดวง Serial Segment หนึ่ง ตัว แล้วก็มีคีย์บอร์ด แปด บิตครับ และนี่คือตำแหน่งที่ผมได้ให้ไว้สำหรับของตัวละตัวอุปกรณ์แต่ละตัวนะครับ โดยอย่างแรกเลยคือของ internal ตำแหน่งที่ต่ำไปกว่า ศูนย์ เอ็กซ์ สองสองศูนย์ศูนย์ จะเป็นของ internal ครับ ต่อมาตัวของ ROM สิบหก เค ก็ได้ไว้ตำแหน่งนี้ตรงนี้ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆก็ดังนี้ครับผม โดยผมได้เขียนตัวของ address เป็นแบบ binary สามารถเขียนได้ดังนี้ครับ โดยตัวของ ROM สิบหก เค เราจะใช้ทั้งหมด สิบสี่ address bit ครับ ต่อมา ROM แปด เค ใช้ สิบสาม แล้วก็ตัวของ แอล อี ดี Serial Segment แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยจะใช้ที่ address เดียวครับ นี่ก็คือส่วนของวงจรนะครับ ตัว ไอ ซี ตัวนี้คือตัวของ ATmega สองห้าหกศูนย์ โดยอย่างแรกเลยผมจะพูดถึงตัวของ buffer ของ address เอ ดี ศูนย์ ถึง เอ ดี เจ็ด นะครับ โดยเราจะใช้ตัวของ เจ็ดสี่ แอล เอส สามเจ็ดสาม เป็น buffer เนื่องมาจากว่าก่อนที่จะทำการเขียนหรือการอ่าน เนื่องเนื่องมาจากว่าตัวของ address บิตศูนย์ถึงเจ็ด และ data บิตศูนย์ถึงเจ็ด ใช้ร่วมพินเดียวกัน เรามีตัวของพิน เอ แอล อี ที่เมื่อเป็น high แล้ว ณ พิน ดี เอ จะเป็นตัวของ address เราจึงใช้ตัวของ แอล เอส สามเจ็ดสาม เพื่อจะเก็บ address ไว้ณตอนที่ตัวของ พิน C นั้นเป็น high ต่อมาผมขอพูดถึงตัวของ external อย่างแรกคือตัวของ ROM สิบหก เค โดยมี address ทั้งหมด สิบสี่ บิต ตั้งแต่ เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสาม โดยตัวของ เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสาม ต่อเข้าตัวของ address bus ซึ่งเป็นสีแดง ต่อมาตัวของ คิว ศูนย์ ถึง คิว เจ็ด เป็นตัวของ data ต่อเข้าตัวของ data bus เป็นสีฟ้า ตัวของ pin output enable ต่อเข้ากับตัวของ read ของตัวของ ATmega และตัวของ chip enable จะเดี๋ยวจะกล่าวต่อไป ต่อมาตัวของ ROM แปด เค มี address เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสอง สิบสาม บิต มี data คือ คิว ศูนย์ ถึง คิว เจ็ด โดย address ก็ต่อเข้ากับตัวของ address bus data ก็ต่อเข้ากับตัวของ data bus และได้ต่อเข้าตัวของ output enable กับตัวของ read และตัวของ chip enable จะกล่าวต่อไป ตัวของ RAM แปดเค มี address สิบสาม บิต ก็ต่อเข้ากับตัวของ address bus ตัวของ data ก็ต่อเข้ากับ data bus ตัวของ output enable ต่อเข้ากับ read แล้วก็ตัวของ write ต่อเข้ากับตัวของ write ของ ATmega และตัวของ enable จะกล่าวต่อไป ตัวของ แอล อี ดี ต่อเข้ากับตัวของ เจ็ดสี่ แอล เอส สามเจ็ดสี่ เพื่อเป็น buffer โดยตัวของ enable จะกล่าวต่อไป ตัวของ button หรือว่าตัวของคีย์บอร์ด ต่อเข้ากับตัวของ เจ็ดสี่ แอล เอส สองสี่สี่ เป็น buffer สำหรับตัวของ input นะครับ ต่อมาตัวของ serial segment ก็ใช้อันเดียวกับ แอล อี ดี ก็คือ เจ็ดสี่ แอล เอส สามเจ็ดสี่ ต่อมาจะมาพูดถึงตัวของ decoder ที่จะไป enable ตัวของ external แต่ละอันนะครับอย่างแรกผมใช้ตัวของ เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งสามแปด เป็น decoder จาก สาม ไป แปด นะครับ โดยตัวของ input ได้ให้เป็นตัวของ address bit สิบสามถึงสิบห้า โดยเมื่อ address เอ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นั้นเป็น สอง หรือว่าเป็น สาม ในตัวของฐาน binary จะมีความหมายว่าตัวของ ROM สิบหก เค ทำงาน ดังนั้นณตัว output วาย สอง และ วาย สาม จะไปเข้าสู่ AND gate เพื่อที่จะเป็น ศูนย์ เมื่อ วาย สอง หรือ วาย สาม เป็น ศูนย์ ต่อมาได้นำตัวของ output หลังจาก AND ไปเข้าตัวของ enable ของ ROM สิบหก เค แสดงว่าตัว ROM สิบหก เค จะ enable ก็ต่อเมื่อ address ที่อยู่ใน address bus นั้น มีค่าอยู่ในช่วง ศูนย์ สี่ ศูนย์ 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 ถึง เจ็ด เอฟ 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 นะครับ ต่อมา RAM แปด เค ใช้ตำแหน่งจากตำแหน่งนี้ไปถึงตำแหน่งนี้ ตัวของ เอ สิบสาม หรือ เอ สิบห้า จะเป็นเท่ากับ สี่ ในเลขฐาน สอง ดังนั้นเมื่อ วาย สี่ active จะทำให้ตัวของ ROM แปด เค active ดังนั้นผมได้ทำการต่อ output วาย สี่ เข้ากับตัว chip enable ของ ROM แปด เค ก็เช่นเดียวกันกับตัวของ RAM แปด เค ที่มีช่วงการทำงานของ address ช่วงนี้ถึงช่วงนี้ เมื่อดูที่ตัวของ สาม บิตนี้จะมีค่าเท่ากับเอ่อห้า นั้น วาย ห้า จะต่อเข้ากับตัว RAM แปด เค enable ต่อมาพูดถึงตัวของ แอล อี ดี seven segment แล้วก็คีย์บอร์ด จะทำงานอยู่ที่ช่วงนี้ โดยตัวของ เอ สิบสาม เอ สี่สิบห้า จะเป็นค่า หก และแต่ละอันจะแยกได้โดยดูที่ตัวของ เอ ศูนย์ และ เอ หนึ่ง โดยเมื่อตัวของ วาย หก Active เราจะนำค่านั้นไปส่งให้ตัวของ เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งสามแปด อีกอันหนึ่ง โดยเราจะแยกดูว่าเป็นอุปกรณ์อันไหน ก็คือว่าจะเป็น แอล อี ดี เป็นปุ่มกดหรือว่าเป็น seven segment โดยอย่างแรกอุปกรณ์ที่เป็นแบบ output จะแยกกับตัวอุปกรณ์ที่เป็น input เนื่องจากว่าตัวของสัญญาณที่จะส่งไปให้ตัวของอุปกรณ์จะต้องขึ้นอยู่กับตัวของ read กับ write อย่างแรกตัวของ แอล อี ดี และ seven segment นำสัญญาณ วาย หก ต่อเข้ามาสำหรับตัวของ decoder ตัวนี้ และตัวของ input decoder ตัวนี้จะใช้เป็นบิต เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง โดยเมื่อเป็น ศูนย์ วาย ศูนย์ จะ active ทำให้ตัวของ แอล อี ดี ทำงาน ซึ่งก็ตรงกับตัวของตารางนี้ที่เราได้ตั้งไว้ว่าตัว เอ ศูนย์ และ เอ หนึ่ง เป็น ศูนย์ จะเป็นตำแหน่งของ แอล อี ดี ต่อมาตัวของ seven segment เมื่อ วาย หนึ่ง ทำงาน seven segment ก็จะเป็นทำงาน โดยจะต้องรอตัวของสัญญาณ write ก่อน ต่อมาตัวของคีย์บอร์ด จะ active ก็ต่อเมื่อตัวของ เอ ศูนย์ และ เอ หนึ่ง เป็น สาม หรือว่าขออภัยครับ เมื่อตัวของ เอ ศูนย์ และ เอ หนึ่ง เป็น สอง ตัวของคีย์บอร์ดก็จะ active และไปส่งให้ตัวของ Shift Enable ของตัว แอล เอส สองสี่สี่ โดยจะ active ก็ต่อเมื่อตัวของสัญญาณ read active ด้วย